ใครที่มีอาการปวดหรือว่ามีอาการชาตรงบริเวณนิ้วก้อย นิ้วนางตรงนี้นะจบกดแชร์และ save บันทึกไว้ฟังให้จบนะและเดี๋ยวช่วงท้ายค่ะ เราจะมีวิธีการทดสอบกันว่าอาการที่เรามีอาการปวดหรืออาการชาบริเวณแถวเนี้ยมันเกิดจากส่วนไหนกันแน่เป็นที่เส้นประสาทส่วนปลายหรือว่าเป็นรากประสาทที่มาจากคอเวลาเราปวดหรือชาตรงบริเวณนิ้วก้อยหรือนิ้วนางตรงนี้ค่ะอาการเนี่ยมันจะคล้ายคลึงมากๆนะกับการกดทับของเส้นประสาทที่คอตำแหน่งถ้าเกิดเป็นเส้นประสาทที่คอนะคะตรงบริเวณนิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของ ซี แปด เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอาการปวด ตรงบริเวณนี้ค่ะเราต้องแยกโรคให้ถูกนะว่าสาเหตุจริงๆอ่ะมันมาจากบริเวณเส้นประสาทส่วนปลายหรือว่ามาที่คอนะเดี๋ยวเรามาดูทางเดินของเส้นประสาทเส้นนี้กันนะคะว่าเขาอ่ะมีทางเดินยังไงตำแหน่งที่จะเป็นสาเหตุทำให้เรามีอาการปวดร้าวมาที่ตรงนิ้วก้อยหรือนิ้วนางได้ค่ะก็คือตำแหน่งแรกก็จะเป็นตรงบริเวณคอนะคือรากประสาทออกมาจากคอเนี่ยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะถอดโมเดลมิสเตอร์ลัคกี้ออกมานะออกมาปุ๊บอะค่ะเราจะเห็นเลยว่าเส้นประสาทที่ออกมาจากคอตรงนี้ค่ะเขาจะมีทางเดินเนี่ยลงมานะลงมาตามแขนแบบนี้เลยนะแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะเพื่อมาเลี้ยงตรงบริเวณส่วนปลายของมือเปิดกล้ามเนื้อมัดนี้ออกนะคะเราจะเห็นทางเดินของเส้นประสาทอะค่ะที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่าเส้นประสาทตรงนี้ที่เรียกว่า ulnar nerve อะค่ะสีเหลืองๆเนี่ยค่ะเขาจะไปเลี้ยงในส่วนของนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วนางเพราะฉะนั้นนะคะวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะว่าเรามีการกดทับของรากประสาทที่มาจากคอหรือว่าเป็นการรบกวนของเส้นประสาทส่วนปลายตรงเนี้ยนะให้ทดสอบโดยทำท่านี้ง่ายๆนะโดยการเอามือเราเนี่ยที่ที่เรามีอาการรู้สึกปวดหรือชาค่ะให้วางไว้บนเหนือศีรษะนะค้างไว้แบบนี้แบบผ่อนคลายสบายๆค่ะถ้าเกิดอาการชาหรืออาการปวดลดลงอ่ะ เป็นข้อสงสัยนะคะว่าเราอาจจะมีภาวะเสี่ยงนะที่มีรากประสาทตรงบริเวณนี้มีการกดทับแต่ถ้าเกิดเราเอามือวางไว้ตรงนี้แล้วอาการชาหรืออาการปวดอ่ะมันไม่ได้หายไปอย่างชัดเจนว่าสาเหตุอ่ะมันน่าจะมาจากที่อื่นแต่ถ้าเกิดเราวางปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามีอาการที่นิ้วก้อยหรือว่านิ้วนางอ่ะค่อนข้างเยอะขึ้นแสดงว่าอะไรแสดงว่า เส้นประสาทตรงเนี้ย พอเราวางไว้เหนือศีรษะนะหรือว่าเป็นลักษณะที่การงอศอกแบบนี้ค่ะเส้นประสาท ulnar nerve เนี่ยมันจะถูกยืดพอมันถูกยืดอ่ะมันก็เลยจะกระตุ้นทำให้เรามีอาการปวดหรืออาการชาเนี่ยตรงนี้เพิ่มขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปพบคุณหมอหรือว่าพบนักกายภาพมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเรายกขึ้นแล้วอะอาการชาหรืออาการปวดตรงนี้ลดลงนะอันนี้จะเป็น key message หนึ่งนะที่จะไปบอกคุณหมอหรือทางนักกายภาพอะค่ะว่าเฮ้ยให้เขาเช็ค confirm ซิว่าตรงบริเวณ รากประสาทที่คอเนี่ยเราถูกกดทับหรือเปล่า ซึ่งทางนักกายภาพเขาก็จะมีการตรวจประเมินกันอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยเรายกแขนขึ้นเหนือหัวแล้วอะอาการปวดอะมันก็ไม่ได้น้อยลงเลยนะ ทีเนี้ยเขาก็จะมาตรวจเช็ค confirm ประเมินดูว่าเฮ้ยว่ามันเป็นที่แบบทางเดินของเส้นประสาท ulnar nerve ตรงนี้หรือเปล่าตรงไหนที่เขามีปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีได้หมดเลยตั้งแต่ตรงบริเวณข้อศอกด้านในนะ หรือว่าตรงบริเวณข้อมือตรงเนี้ย ก็อาจจะทำให้มีปัญหาในการรบกวนของเส้นประสาท ulnar nerve นี้ได้ ฉะนั้นนะคะ เวลาเรามีอาการปวดนะ ไม่จำเป็นนะว่ามันเป็นการกดทับอะของรากประสาท ซี แปด ที่คอเสมอไปมันอาจจะเป็นเรื่องของเส้นประสาทส่วนปลายหาสาเหตุ ให้เจอให้ตรงจุดและรักษาให้ตรงจุดนะคะอาการปวดเราจะค่อยๆดีขึ้นและดีขึ้น ถ้าเกิดท่านใดที่มีอาการปวดอยู่แล้วมันยังไม่หายสักที แนะนำให้ไปตรวจประเมินทางกายภาพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไร ถ้าเรารักษาตรงจุดอาการที่เราเป็นจะค่อยๆดีขึ้นและดีขึ้นค่ะ